สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ วันนี้ก็มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้น แล้วก็อยากจะร้องไห้มาเล่าให้ฟัง แต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ก็เล่าให้ฟังขำๆ เจอหัวข้อขำๆ คือแจงไปสัมภาษณ์เนาะ กรีนการ์ดมานะคะ ปรากฏว่ายังไม่ผ่านนะคะ เขาขอเอกสารเพิ่ม อะไรยังไงเล่าให้ฟังนะคะ ก็ตัวเองมาที่นี่นะคะ ด้วยวีซ่าท่องเที่ยว โอเคละว่าคือไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยจะแบบมาแต่งงานหรืออะไรยังไงทั้งนั้นนะคะ ก็เผอิญได้เจอกับแฟนแล้วก็โอเค ก็เขาอยากให้เราอยู่ต่อ งั้นก็จดทะเบียนนะคะของที่นี่ใช่ไหม เพื่อที่จะทำให้สามารถอยู่ต่อที่นี่ยาวไปได้ใช่ไหมคะ กระบวนการต่างๆในการที่จะยื่นขอวีซ่ากรีนการ์ดเนี่ย แจงก็มีการได้ติดต่อทนายนะคะ เขาก็ดำเนินการดำเนินเรื่องทุกอย่าง ก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรของชีวิตเนาะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะคะ กระบวนการที่ไปนะคะ ก็เข้าไปเขาก็ตรวจค้นของอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็นั่งรอนะคะ รอสักประมาณ 10 นาทีนะคะ ตามคิวก็เรียกเข้าไปสัมภาษณ์ พอเข้าไปในห้องนะคะ ก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ค่อนข้างจะมาคุนะคะ ของทนายคนที่สัมภาษณ์เรานะ ต้องบอกว่าไปเนี่ยแจงไปกับแฟนเนาะ ไม่ได้มีทนายไป เพราะว่าทนายส่วนตัวเนี่ยคืออยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ แล้วก็พูดสัมภาษณ์เนาะ ก็คือเขาก็ถามว่าเจอกันได้ยังไงนะคะ แล้วก็ถามว่าแฟนทำงานอะไรนะคะ แล้วก็ดูเอกสาร ดูแล้วก็ยังไม่ได้ให้พูดอะไรเพิ่มเติมเลยอะยังไม่ได้แบบเฮ้ยอยากจะพูดทำการบ้านมาแล้ว เตรียมตัวจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรยังไงใช่ไหมปรากฏว่านางก็บอกว่าเนี่ยต้องขอเอกสารเพิ่มเติมนะเพราะว่ามันเพิ่งจดทะเบียนกันไม่นานทำนองนี้นะคะ บางทีข้อมูลยังไม่เพียงพอ แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเฮ้ยเธอผ่านเธอเฟลอะไรเงี้ยนะไม่ใช่นะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือโอเคละในส่วนที่ตัวเองมาพิจารณาว่าความผิดพลาดที่รู้สึกว่ามันสงสัยจะมาจากสาเหตุนี้แน่เลยเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเหมือนต้องมีบิลที่เป็นค่าโทรศัพท์ที่มีชื่อร่วมโอเคอันนี้ยอมรับว่าไม่ได้ใส่ไปนะคะค่าโทรศัพท์ต้องแบบให้ชัดเจนว่าเอ้ยเขาจ่ายอะไรยังไงใช่ไหมอันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่ได้ใส่ไปแต่อื่นๆเนี่ยข้อมูลบัตรเครดิตข้อมูลการเช่าที่อยู่อาศัยนะคะสัญญาตรงนี้นะคะหรือว่ารวมไปถึงประกันรวมไปถึง statement ต่างๆรวมไปถึงพวกเหมือนเขาใส่ชื่อเราในพินัยกรรมเนาะก็มีแต่ว่า คุณนาง lawyer คนนี้นะคะเขาบอกว่าเออเนี่ยข้อมูลยังไม่เพียงพอ เพราะว่ามันเพิ่งจดอาจจะต้องขอข้อมูลอีกประมาณ 78 วันต่อจากนี้นะคะ ให้อัปเดตแล้วก็ส่งไปให้ใหม่ทำนองนี้นะคะ เออแล้วก็ข้อนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค ในส่วนของค่าโทรศัพท์ไม่ได้ใส่ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่บอกไปข้างต้นว่าแจงมาเนี่ยก็คือมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็ใจจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะแบบเฮ้ยมาจดหรืออะไรยังไงนะคะ เลยนะต้องพูดแบบนี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นนึงหรือเปล่านะคะ ที่เขาจะเหมือนกับเพ่งเล็งเป็นพิเศษ แต่เท่าที่ทำการศึกษาหลังจาก ก่อนหน้านี้นะ ก็คือคุยกับเพื่อนๆต่างๆเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันนะ ซึ่งไม่รู้สิไม่รู้ว่าทำไมนะ คือไม่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ยังไม่ได้ดูเหมือนเขาไม่ได้อยู่เอกสารอะไรเรามากมายเลยอะ่ะเออแล้วก็ ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยว่าจะมีอะไรยังไงทำนองนี้นะก็ ข้อที่ 3 อันนี้ สงสัยเขาจะเห็นโง่เฮงเราแล้ว เออยังก่อนดีกว่ารอก่อนชะลาก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ข้อที่ 3 นี้เดา สรุปก็คือฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่มาทำวีซ่านะคะ บางทีก็ข้อมูล ถึงว่าชัดแล้ว ถึงว่าคุณจ้างทนายแล้วเนี่ย บางทีมันก็อาจจะผิดพลาดได้นะคะ หมายถึงว่าเขาก็อาจจะแบบไม่แอปพูฟทันทีทันใดนะคะ เออก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นอกจากเตรียมเอกสารให้พร้อมแล้ว ก็อาจจะต้องดูแบบ ฤกษ์งามยามดีหรือเปล่านี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เครียดก็เป็นลักษณะเป็นประเด็นที่เอามาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ก็แชร์กันนะว่า เอ้ย มันเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ